วัสดีครับคาร์ไบรท์โปรดักต์นำเสนออีกหนึ่งคันสวยๆสำหรับวันนี้เป็น Mitsubishi Triton ตัวพัชนะครับ ปี 2019 อันนี้รถคันนี้เข้ามานะครับที่ร้าน เข้ามาทำหุ้มเบาะแบบสวมเข้ารูปนะครับ อันนี้งานเบาะแบบสวมนะครับ ของเดิมอยู่อย่างเดิมสวมทับลงไป แต่เราทำงานเข้ารูปเฉพาะรุ่นนะครับ ผมถ่ายให้ดูด้านหลังแล้วก็ ถ่ายให้ดูด้านหน้า อันนี้เป็นลายปักผีเสื้อนะครับ ลายปักผีเสื้อตัวใหม่ล่าสุดในปี 2019 นี้นะครับสำหรับ การออกแบบของคาร์ไบรท์โปรดักต์ด้านหลังเท้าแขนยังใช้งานได้ปกตินะฮะแล้วก็มีกระเป๋าสองข้าง เด้แล้วก็เป็นหนังลามิเนตนะฮะรองด้วยผ้าทีคอร์ดนะครับ ด้านหลังก็เป็นปูพื้น 5D นะฮะปิดเต็ม นี่ครับผมถ่ายให้ดูด้านล่างปิดเต็มนะฮะปิดเต็มพื้นที่นะครับจะไม่มีรอยต่อนี่เราเย็บหมดนะครับเย็บหมดเข้ารูป ด้านหลังแล้วก็มาดูด้านหน้านะครับ ด้านหน้าสองข้าง ซ้ายฝานะฮะ นี่ครับ ลายผีเสื้อ แล้วก็มา 5D ตรงพลาสติกนี่นะฮะตรงส่วนของ กันสึกนะฮะเวลา ทำงานนี่แป้นเบรกนี่กับส้นเท้านี่นะฮะตัวพลาสติกนี่เป็นตัวกันส้นเท้านะครับ ช่วยใช้กันทนๆเลยนะฮะ ผมถ่ายอีกส่วนหนึ่งให้ดูนะครับ คันนี้ปี 2019 ยังป้ายแดงอยู่เลยนะครับ ชอบสีไหนนี่มาที่ร้านนี่รอรับกันได้เลยนะครับหรือว่าโทรมาคุยกันก่อนได้ที่ 080 995 0637 นะครับ 080 995 0637 ขอขอบคุณลูกค้านะครับที่มานั่งรอที่ร้านนะฮะก็ขอบคุณมากนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ